คุณ คุณ
คุณนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณมิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วนะคะด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วนะคะ
กลับไปคืนนี้หลับฝันดีแน่แล้วหวานใจ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือรางวัลซูมดารา of the Year ขวัญใจมหาชนค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้ว
คุณมิวศุภศิษฏ์
ย
สวัสดีครับผม อย่าเพิ่งขำกันครับผม เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ <laughs> ก็ อยากจะขอบคุณ เฮ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> ก็อยากจะขอบคุณนะครับผมซูมดาราสำหรับ รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับผมก็ขอบคุณที่เสนอชื่อผมเข้าชิงด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณที่คอยทำข่าวให้ผมมาตลอดเลยนะ เพราะว่าซูมดาราเนี่ยก็น่ารักกับผมมาโดยตลอดเลยครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับผม ก็มาถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผม ที่มอบรางวัลนี้กับผมนะครับ เราเคยคุยกันแล้วนะครับผมว่า <laughs> ทำบุญใช่ไหมทำบุญ ก็รางวัลนี้เป็นรางวัลที่โหวตแล้วจะไปทำบุญนะครับ ครับผมก็ถือว่าเราได้ทำบุญด้วยกันนะครับผมดีใจมากๆเลยนะครับทุกๆคน ดื้อมากๆเลยนะครับแฟนๆครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็รางวัลนี้นะครับผมก็ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเตือนใจให้ผมว่าในปีต่อๆไป ผมจะ พัฒนาตัวเองเพื่อตอบแทนทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณมิวศุภศิษฏ์นะคะยินดีด้วยค่ะ
เหมาะสมกับรางวัล
ส่วนหวานใจด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วเนาะ
อืมทำไมเขาพูดคำว่าดื้อมากๆเลยก็รู้สึกอ่อนโยนเหมือนมีใครมาโอบไหล่ลองเป็นผมพูดคำว่าดื้อมากๆเลยผมนึกถึงแต่โซ่แส้กุญแจมืองั้นเลยตอนนี้
นี่คุณและจะบอกว่าใครบอกว่าน้องกัฟถึงน้องกัฟไม่มาแต่วันนี้มีตัวแทนนะคะเป็นสิ่งแทนใจน้องกัฟมาด้วยนะอยู่กับคุณมิวนะคะเมื่อสักครู่นี้ไปเลื่อนดูใน
ครับผม
Twitter มาน่ารักมากๆเลย
อืม